สวัสดีค่ะมาพบกับครัวแม่กิ๊ฟพ่อสันอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาทำไอศครีมไมโลโอวัลตินนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่ามีวิธีทำกันยังไงค่ะ เริ่มแรกนะคะก็จะตัดซองไมโลโอวัลตินมาเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะใช้ทำพิมพ์ไอติมเนาะ เริ่มแรกนะคะเราก็จะใช้น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนประมาณครึ่งแก้วเนาะหรือว่า150 ml นะคะ แล้วเราก็จะเท ไมโลกับโอวัลตินลงไปเลยนะคะ คือที่บ้านนะ <laughs> เหลืออย่างละ2ซองนะคะ ก็เลยแบบใช้ผสมกันไปเลยเนาะยี่ห้ออะไรก็ได้ อร่อยเหมือนกัน แม่กิ๊ฟถือกล้องมือเดียวนะคะก็เลยแบบว่ากล้องก็จะสั่นๆหน่อยเนาะ โอเค เสร็จแล้วก็จะใช้ช้อนคนค่ะ คนให้เข้ากันดีนะคะ พอคนโอวัลตินเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะใส่นมข้นหวานลงไปค่ะนมข้นหวานเราใช้อยู่5ช้อนโต๊ะนะคะแม่กิ๊ฟตวงไว้แล้วช้อนกลางของเราเนี่ยค่ะใช้ตวงลงไปเนาะ เสร็จแล้วก็คนนะคะ คนเสร็จแล้วแล้วก็เราก็จะใส่นมจืดตามลงไปนะคะเพื่อความเข้มข้นเนาะความอร่อย นมตัวนี้จะอยู่ประมาณ180 ml นะคะ หรือว่านม1กล่องเนาะ ก็จะเป็นนมจืดแบบนี้นะคะ ใส่ไป1กล่องแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ใครชอบหวานน้อยหวานมากก็ลองปรับกันดูนะคะ โอเคค่ะเสร็จแล้วเราก็จะนำไปใส่พิมพ์ไอติมที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็จะใช้ช้อนตักใส่นะคะหรือว่าบ้านใครมีเหยือกก็ใช้เหยือกก็ได้เทส่วนผสมทั้งหมดนะคะลงไปในเหยือกแล้วก็เทลงไปที่พิมพ์นะคะแม่กิ๊ฟจะใช้ช้อนตักให้ดูนะคะใช้มือเดียวอาจจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะคะ ควรมีอีกมือนึงช่วยจับเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆตักลงไปนะคะ พอแม่กิ๊ฟเอามาใส่เหยือกเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเทลงไปมันจะง่ายกว่าตักนะคะ เทลงไปจนเกือบ เต็มอะค่ะ ก็เหลือไว้หน่อยนึงเนาะ กันมันหกมันเลอะนะคะ แล้วก็ที่เหลือนะคะเราก็จะมาเทใส่พิมพ์ไอติมนะคะ ตัวนี้ได้แค่2แท่งนะคะไม่พอ โอเคค่ะเสร็จแล้วเราก็จะนำตะเกียบเนี่ยค่ะตะเกียบที่ใช้แล้วทิ้งนะคะ เอามาใส่ตรงซองโอวัลตินนะคะตัวนี้ จะใช้เป็นไม้ไอติมนะคะหรือว่าใครมีพิมพ์ไอติมอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้เนาะอันนี้สำหรับคนไม่มีพิมพ์ไอติมนะคะแต่ว่าอยากกินไอติมเนาะก็ใช้วิธีนี้เอานะคะ แล้วก็ตัวนี้เราก็ปิดฝานะคะ จะมีฝาของมันอยู่เนาะ สีแบบฟุ้งฟิ้งมากๆนะคะ อันนี้ก็จะใส่ล้นมาหน่อยนึงไม่เป็นไรเนาะ โอเคค่ะเสร็จแล้วเราก็จะนำไปแช่ช่องฟรีซประมาณ 5-8 ชั่วโมงก็กินได้นะคะหรือว่าตู้เย็นของใครเนี่ยแข็งเร็วกว่านี้ประมาณ 4 ชั่วโมงก็กินได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าพอมันแข็งตัวแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะคะหลังจากที่เราเอาไอติมโอวัลตินไมโลไปแช่แล้วนะคะก็จะได้แล้วนะคะแบบนี้มันก็จะแข็งตัวแล้วค่ะ แล้วก็ดึงออกมา เป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่น่ากินมากๆเลยนะคะเนี่ย แม่กิ๊ฟจะชิมให้ดู คือมันไม่แข็งมากอ่ะมันยังมีความอ่อนความนิ่มอยู่อ่ะ อร่อย รสชาติแบบหวานกำลังดีนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นแบบนี้ ที่เราใส่พิมพ์ไอติมเอาไว้เนาะ เนี่ยค่ะ มันจะนิ่มๆอ่ะทุกคนไม่แข็งมาก คือใช้ได้เลยอ่ะสามารถทำไอศกรีมกินกันได้ที่บ้านนะคะ อันนี้เราใช้ตะเกียบเนาะ ไม้ไอติมก็จะเป็นตะเกียบเนาะ อร่อยนะคะ ใครชอบกินไอติมนะคะก็ลองเอาไปทำทานเองที่บ้านได้นะคะวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้แม่กิ๊ฟด้วยนะคะบ๊ายบาย